สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็กลับมาอยู่ใน Dragon Ball Z Dokkan Battle นะ ก็อัด Legend ต่อกันหลายคลิปอยู่นะที่ผ่านมาแต่กว่าจะตัดก็นานนะเนาะก็มีคลิปเดียวครั้งบ้างก็ดีนะผมไม่อยากลงคลิปเกมเดียวติดๆกันนะ แต่มันก็เว้นวันอยู่แหละเนาะ ก็มี Super Battle Road เนาะ ก็อีกด่านหนึ่งนี่ก็ครบ100ด่านแล้วนะแม่ เอ้ยครบ100 quest ดิไม่ใช่ถึง100ด่านเนาะ80ด่านนี่ได้100 quest เลยนะ อีกด่านเดียวนี่ก็ Support Memory วงไอ้18นี่น่าจะได้ใช้แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเพิ่มมาถึงด่านที่80หรือยังไงก็ไม่รู้นะ มา Heavenly Event นะครับ ก่อนที่เกมมันจะเพิ่มเพลงติดลิขสิทธิ์สุดมันมานะก็เป็นเพลงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมลดเสียงเกมก่อนเนาะ อ่ะเสียงเกมก็เปิดเบาอยู่แล้วลดไปนิดหน่อยก็คงพอนะครับ เอาแทนทีมอะไรก็ไม่รู้นี่แล้วกันนะ DB Saga หรือไง โอเค Heavenly Event เนาะก็มีโกคูที่ผมฟาร์มไว้200กว่าตัวนี่ ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ มันฟาร์มแต้มป้าบาบะง่ายนะแลกเป็นแต้มป้าบาบะนะ ผมก็เลย ฟาร์มเพลินแล้วก็มีไว้เยอะนะ ว่าแต่ผู้นำเรานี่จะมีใครดีบ้างเนี่ยไอ้ตัวนี้มันนำ gifted เนาะ นำไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ด้วยไอ้นี่นำเท่าไหร่เนี่ย170ทั้ง3อย่างเลยมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับเนี่ยถุยเอกประบูลอ่ะก็เวจิต้าเนาะผมให้โกคูนี่นำก็ได้นะไอ้โกคูนำซุปเปอร์ไซย่านะเวจิต้าตัวนี้ก็นำได้ดีนะไอ้โกเทนคูนี่ก็ EZA มานะ แล้วมันจะมีใครอีกวะ ถ้าเล่นบูด้วยนี่มันก็ยังไงอยู่นะคือ มัน ไม่ใช่ทีมที่น่าจะเอาไปเล่นกับบูอะ แบบผมใส่ตัวพวกนี้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวโกคูตัวฟรีนี่เก่งด้านไหนฟื้นเลือดเหรอ มันไม่มี stun นะไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ อันนี้มีซีลไม้ตายนะเวต้าตัวนี้ EZA มาแล้วมีซีลไม้ตาย ใส่มาแล้วเดี๋ยวจะมีแต่ซูเปอร์เวจิต้าเนี่ย เดี๋ยวไปเอาโกฮังมาใส่ก่อนนะโอเคโกฮังเรียบร้อย แล้วมันไม่มีโกฮังนี่เหรอโกฮังลำดาบไม่ติดเนาะแย่จังเลยติดแต่พวกเซลซาก้า ใส่โกคูตัวนี้มาเนาะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนนิดหน่อยก็เปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้เป็นผู้นำแล้วมันก็ให้ สักอ่ะโกฮังนี่มามันแทบจะเป็น Android Cell Saga ในแทบจะเป็นทีม Android Cell Saga แล้วนั่นที่ผมเล่นในคลิป ก่อนหน้านี้เลยนะผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะเนี่ยแต่มันเป็นเซลซาก้าผมไม่รู้ว่าเป็น Extreme Super Battle Road หรือว่า Super Battle Road ธรรมดาเนาะอ่ะก็เป็นตัวนี้ไปแล้วเนาะโกฮังนี่ก็เพิ่มพลังป้องกันเรื่อยๆแล้วมีโอกาสปานกลาง stun ศัตรูนะครับ Support Memory บูมาอีกเช่นเคยนะครับ ก็ Support Memory เต็มเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะ ก็เลยรีบมาอัดหน่อยอะเนาะจริงๆผมอยากฟาร์ม EZA เสร็จก่อนนะ อยากเล่นด่าน EZA มันครบๆแล้วทำอะไรไปก่อนนะ ใช้ Stamina อะไรด้วยนะครับ แต่ ไอ้นี่มันเต็มไปอะเนาะก็เลย ใช้ไปเลยนะ Support Memory มันได้แทบทุกครั้งที่เราเล่นด่านที่ไม่ใช่พวกแบบ EZA หรืออะไรที่มันใช้ ที่มันแทบไม่ได้ใช้ stamina เนาะมีแค่บางด่านที่มันใช้ stamina แล้วไม่ได้เนาะ อย่างพวกการย้อนเล่นด่าน EZA เก่าๆแล้วพิโกโลเป็นสีฟ้าเนาะไอ้สีแดงนี่น่าจะดับนะเนี่ย ไอ้ผมเอาอะไรมา เอ้ย Android เนี่ยผมว่าไม่ต้องเอามาก็ได้นะไอ้ Android อันนี้เนี่ยอ่ะมา โกคูลุ้นว่าจะ stun ไหมนะผมว่า Super Battle Road มันไม่น่าตี LR ผมดับนะแต่ไอตัวที่น่าโดนตีดับก็คือไอโกคูโกฮังตัวนี้นะแล้วก็เอาไปยืนซะด้านหน้าเลยนะแต่กดลด damage ไปแล้วก็โอเคแหละโอเค โอเคจริงๆนะครับโดนแค่83ไม่น่าต้องกด item ผ่าน เท่านั้นก็ได้มั้งอ่ะ stun แล้วเนี่ยทีนี้ก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากแล้วนะ จะว่าไปผมกด GG หรือกด Wish นะ ลดพลังไปไม่น่าจะต้องกด item ได้ซ้ำนะทีมขนาดนี้นะไอ คลิปที่แล้วน่าจะเป็น Extreme Super Battle Road นะมันเลยตีแรงกว่านี้แน่ๆนะ ตัว EZA เก่าๆมา EZA จนเก่งหรืออะไรนี่ถ้าไม่มีความสามารถช่วยรับ damage ได้ดีก็แย่เลยนะเนี่ย อ่ะตัวนี้ซีลไม้ตายหรือว่ายังไงมันติดตันอยู่นะครับเราไม่ต้องกังวลอะไรมากเท่าไหร่นะไปเลยนะ เวจิต้าแล้วก็โกฮังนะมีโอกาส stun อีกแล้วไอ้นี่ก็ไปซีลไม้ตายเขาอีก stun steal stun ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ stun ซ้อน stun ไปก็คงไม่เป็นอะไรเลยนะเวจิต้ายิงแรงๆไปเลยให้สมกับชื่อท่า Final Flash เป็นไงติด stun ไปอีกยอดเยี่ยมแล้วโกฮังเป็นไงตีติด stun อีกไหมมีโอกาสปานกลางเนี่ย50-50โอเคล้านหน่อย ประมาณล้านหนึ่ง ตัวนี้ก็มีหลายตัวอยู่นะอ๋อครั้งที่แล้วกด GG ไปมันเลยแทบจะไม่เห็นผลเลยแต่อันนี้ไม่มีแพ้สีถ้าโดนไม้ตายนี่ก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับว่ามันจะโดนแรงสักแค่ไหนอะเนาะแต่ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะรอดนะดังนั้นกด GG เอ้ยกดวิสแล้ว วิสมันช่วยรับ damage ได้น้อยกว่า GG นะสำหรับ turn นึงอะนะ ก็เพราะว่ามันลดแค่ 40% นะ GG มันลดค่าพลังของศัตรูไป 74% เลยนะแต่เราจะ stun ใครดีเนี่ยนะที่ผมคิดแต่แรกแล้ว คือดูสีก่อนอ่ะ stun สีเขียวแล้วกันนะครับแล้วก็ไปลุ้น stun กาลิกจูเนียร์นะส่วนโกฮังนี่ตีนี่ไป ที่เหลือไปลุ้น stun กาลิกจูเนียร์นะ โอ้โห ลดพลังโจมตีไปรัวๆได้ไหมโกฮัง หรือไม่ก็ตีมันจนดับไปเลยนะ ตีดับไปแล้วนี่หว่า มาดูโกคูยิงไม้ตายว่ามันจะติด stun หรืออะไรไหม โอเคติดนะ กาลิกจูเนียติด stun เป็นที่เรียบร้อย ไอตัวสีเหลืองนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ มันไม่ต้องกด item ก็ได้มั้งเนี่ย โอ้โห กดซะเปลืองเลยนะ ก็แบบกลัวแพ้อะเนาะ ขี้เกียจเล่นใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับประมาณนิดหน่อยนี่ Extreme Super เป็นทดโรสนี่เราดับได้เลยนะ ไม่กด item ในบางทีนะ มีความเป็นไปได้ต่ำนี่ก็ควรจะกดไว้แล้วถ้าเป็น Extreme Super Metal Road นะเนาะ อ่ะ กาลิกตัวนี้ กาลิกจูเนียติดตันไปแล้วนะ ก็เหลือแต่ไอตัวนี้นะ ที่มันจะตีเราได้เนาะ ซึ่งมันเป็นสีเหลืองก็ให้สีแดงรับไปนะ แล้วโกฮังกับโกเทนคูด โกฮังตีไปจะดีสุดมั้งนะ ก็มันไม่แพ้สีนะ แต่ผมว่าโกเทนคูดน่าจะเก่งกว่านั่นภาพรวมมันอะไม่รู้ว่ามันจะตีแรงกว่าโกฮังเลยหรือเปล่านะ แต่พอมาตีกาลิกจูเนียร์แล้วมันก็คงไม่ต้องมานับเรื่องแพ้ชนะสีแบบนั้นแล้วแหละนะ ก็มาดูกันนะว่ามันจะดับไปหรือว่ามันจะโดน stun ใน turn หน้าแทนเอาไม่ล่วงแฮะ แถมโกฮังไม่เบิ้ลด้วยนะ โกเทนคูน่าจะตีมันล่วงไม่ได้นะครับนี่อ่ะ อ้าว ต้องเบิ้ลอีก Victory Flag โอเคเรียบร้อยนะ กด item ไปก็ดูจะเปลืองซะเปล่าเนี่ย ไม่ต้องกด item ก็ได้เนี่ย ระดับผมแล้วทีมนี่ยังเก่งเลย ระดับผมแล้วผ่านชิวๆได้แน่นอนนะ โอ้โห ด่านนี้ไม่ต้องกด item เลยก็ได้เนี่ย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องกด item ตรงไหนเลยจากที่เล่นมันผ่านมาเนี่ย เอาไว้โกคู stun เซลไปแล้วก็ที่เหลือก็ตีตัวที่มันชนะสีเป็นหลักไปนะ เพื่อเน้นล้มศัตรูนะครับ นี่แล้วก็เอานี่ไปตีนู่น เอาลูกแก้วไหนดีเหลืองแล้วกัน โอเค สตันไปแล้วแต่ครึ่งหลอดเลยนะ ถ้ายิงไม่ตายเข้าเท่าเดิมอีกรอบนี่ล้มได้เลยนะ ล้มได้ง่ายๆเลยแฮะ ไม่ต้องกดไอเทมก็ผ่านได้เนี่ย การ ไม่ปลดเส้นทางให้ครบ 100% ได้นี่มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยน่าเน็ก แบบ เห็นโกฮังแล้วมันดูท้อแท้มากที่จะต้องมาเปิดหามันเพื่อเปิดตัวมันจนปลดล็อกเส้นทางครบ 100% แล้วมันจะได้ยิงไม้ตายศัตรูทีเดียวดับได้จริงๆนะ มัน ดูเบาไปหน่อยนะเนี่ยว่าแต่ว่าเราล้มศัตรูได้เกือบหมด เหลืออยู่ตัวเดียว โอ้โหเซียวเอ้ย มาเวจิต้าเป่าให้มันดับไปเลยตัวนี้มันตีติดคีย์สูงมากปกติก็ตีติดคีย์เลยนะไม้ตายมันเนี่ย Final Fight ใส่มันเลย เรียบร้อย5 ล้านไป โอเคผ่านได้ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับเมด่านนี้นี่เราไม่ต้องกดไอเทมก็ผ่านได้เลยนะแล้วพอร์ตเมมโมรี่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอุตส่าห์ฟาร์มมา ก็เพราะว่าผมมีตัวครบด้วยนะที่มัน EZA แล้วนะเนื่องจากว่าผมไปทำตัวนี้ไปปั้นตัวมาเท่าที่ผมเห็นมันไม่คูณแรงในการ ลงด่าน quest ไงผมก็เลยไปปั้นในช่วงที่มันไม่คูณนั่นมานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะคูณช่วงไหนอะนะหวังว่ามีคูณแล้วมันก็ขึ้นบอกหน่อยก็จะดีมากเลยนะผมจะได้รู้ว่ามันคูณจริงๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับด่าน Heavenly Event นะครับก็ ถ้าทำตัว EZA นี่พวก Android Cell Saga อะไรมาแล้วส่วนใหญ่ก็คงผ่านได้แบบผมอะนะไอพวกเวจิต้าอะไรนั่นนะเน้นทำตัวเวจิต้าเป็นหลักก็แล้วกันนะครับโกฮังนี่ มันก็ทำก็ดีนะแต่ว่าไม่ทำผมว่ามันก็ไม่เป็นไรนะไอ LR โกฮังฟ้านะเพราะว่าเท่าที่เห็นแล้วมันต้องปลดเส้นทางให้ครบ 100% ถึงจะทำ damage ได้ดีอะนะที่เหลือที่แนะนำให้ทำก็มีเวจิต้า2ตัวนี้นะ ที่เหลือก็ไปหาผู้นำทีมเอาจะเป็นโกฮังตัวนี้ก็ได้หรือเป็นโกคูตัวนี้ก็ดีนะครับมันนำได้สูงสุด 200% ไงเพราะว่าอีก 30% นำให้ Android Cell Saga ของมันนะ ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม